มาอีกแล้วหนึ่งกระถางจ้าตัวนี้เป็นดอกแล้วเนี่ยทุกคนเราจะเอาเอาดอกเขาเก็บไว้เราจะเอาดอกเขาเก็บไว้นะจ้าแต่เราจะตัดตรงนี้เนาะมาค่อยไดูแลเขาเลยนะตัดตรงนี้ออกเนาะเพื่อจะได้ปิน ไปขยายพันธุ์น,นี่ก็ยังมีดอกอยู่นะทุกคนนี่ยังมีดอกอเลยเราจะขยายพันธุ์เขา,เาขยายพันธุ์เขาโดยที่เอามาใส่กระถางนี่นะคะกระถางใหญ่กว่าเก่าอันนี้มันเล็กแล้วมันไม่สวยเราจะขยายขังขยายใหญ่กว่ายเก่านี่ เราไม่ได้ดูเลขนาดเลยนะลงเลยนะลงเลยลงมาเลยดินโถมลงไปเลยง่ายๆสไตล์จิลาวันแต่ก็ตูอยู่ได้ละ่ะ <c oughs> เราใส่ใจเขาเขาก็งามเหมือนเดิมนะทีนะ แห่น,นี้เองนะเราก็จะใส่ดินลงไปอันนี้เราก็จะตัดเป็นกิ่งชำํำจะเอาปุ๋ยดินดินปุ๋ยที่เราใส่อ้น,นี้ไว้เราไม่ได้ใช้ก็ใส่เข้าไประวังยางนะยางโดนแล้วคัน ินนี้เปดินปุ๋ยนะเราชำไว้แล้วไม่ได้ใช้แล้วก็รีใหม่ถูให้แน่นเนาะถูให้แน่น,นเขาจะไม่เช้าหรอกอันนี้เพราะว่าเขามีรากอยู่จะไม่เช้าง่ายเลย แล้เวเราจะค่อยๆเติมดินให้เต็มนะเนาะเพื่อไม่ให้เขาโค่นล้ม มหัวเขาไว้ผมลากเข้าไว้ผมลากไว้ผมลากไว้ดีนี่โอเคเลยนะคะโอเคล้ทีนี้ก็จะต,ต,ตัดให้สวยงามเนาะโอ้แต่ว่ามันยังมีดอกอยู่นะเอาไปชมดอกก่อนแล้วกันเนาะดอกเขากำลังออกเดี๋ยวค่อยมาตัดอีกทีเนาะ เอาไว้ชมดอกเขาก่อนหาที่แดดลำไรให้เขาชอบแดดลำไรนะคะเนาะกีปีกรเท่านนี้ก่อนนะคะดีไหมการย้ายชวนชมนะวันนี้จ้า